สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหมอเจษอีกแล้วนะคะ กับหมอสาวเล่าเรื่องเนาะ คือเมื่อวานนี้เราได้เล่าข่าวของประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซียนะคะ ที่เขากำลังจะเปิดพรมแดนนะคะ วันนี้ก็เลยจุดประกายขึ้นมาว่า คือมีหลายท่านนะสนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ เพราะว่ามีค่าแรงที่สูงใช่ไหมคะ ค่าตอบแทนที่ดีนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาหาข้อมูลมานะคะสำหรับปี 2020 นี้ 10 ประเทศในอาเซียนมีค่าแรงขั้นต่ำนะคะ รายได้ขั้นต่ำเป็นอย่างไรเมื่อแล้วก็ตอนท้ายคลิปก็จะเปรียบเทียบด้วยนะคะกับค่าครองชีพนะคะ ว่าประเทศใดในอาเซียน community ของเรานะคะ 10 ประเทศ ที่ใดมีค่าแรงที่สูงหรือที่ต่ำอย่างไรนะคะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ประเทศแรกก็ต้องเป็นประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ ประเทศไทยนั้นมีค่าแรงขั้นต่ำที่ 331 บาทนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ เดือนหนึ่งรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 19,769 บาทนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาเปรียบเทียบจะมีตัวเปรียบเทียบตัวหนึ่งก็คือค่าครองชีพเราก็จะหาสินค้าหนึ่งอย่างนะคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญต่อปัจจัยในการผลิตในการขนส่งก็คือน้ำมันดีเซลนั่นเองนะคะ ก็จะเทียบกับน้ำมันดีเซลด้วยนะคะ ราคาน้ำมันดีเซลของประเทศไทยก็คือลิตรละ 21 บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ มันจะมีปรับขึ้นลงค่ะ ต่อมาประเทศที่ 2 คือเมียนมานะคะ เมียนมานั่นเอง ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 110 บาทนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 3,227 บาท น้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละประมาณ 13 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ประเทศสปป.ลาว ประเทศที่ 3 นะคะ ก็ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 135 บาทนะคะ ต่อวันนะคะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 6,739 บาทต่อเดือน ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละประมาณ 27 บาทนะคะ ต่อมาประเทศเวียดนามนะคะ ประเทศเวียดนามนั้นค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 196 บาทต่อวัน รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 7,102 บาทนะคะ ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 14 บาทค่ะ ประเทศต่อมาคือประเทศกัมพูชานะคะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 207 บาทต่อวัน รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 3,915 บาท ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ 18 บาทนะคะ อินโดนีเซียนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 309 บาทต่อวัน รายได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 174 บาท ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 21 บาทค่ะ ถัดมาประเทศฟิลิปปินส์นะคะ หรือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 330 บาทต่อวันไล่กับประเทศไทยเลยเนาะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 8,044 บาทนะคะ ต่อเดือน ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 20 บาท โห ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากค่ะ ต่อมาประเทศสหพันธรัฐมาเลเซียนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 336 บาท รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 29,494 บาท ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 11 บาทนะคะ น้ำมันดีเซล ราคาน้ำมันของประเทศมาเลเซียก็จะถูกนะคะ น่าจะถูกที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันนะคะ ก็เลยน้ำมันถูกเนาะ ต่อมาประเทศสิงคโปร์ ซึ่งหลายๆคนอยากไปทำงานที่สิงคโปร์นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำนั้นสิงคโปร์รัฐบาลสิงคโปร์ไม่ได้กำหนด นะคะ แต่รายได้เฉลี่ยของสิงคโปร์ชาวสิงคโปร์ต่อเดือนอยู่ที่ 167,506 บาท เยอะมากเลยนะคะ ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 36 บาทนะคะ เอาล่ะ ต่อมาเราก็มาฟังข้อมูลที่น่าสนใจเนาะ ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำที่สุดในอาเซียนก็คือประเทศเมียนมา ซึ่งมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประมาณวันละ 110 บาทนะคะ ส่วนประเทศที่มีค่าแรงสูงที่สุดในอาเซียนก็คือสิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งแม้จะไม่มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ แต่จากการหาข้อมูลนั้นพบว่ากลุ่มอาชีพที่รายได้น้อยมีค่าแรงเฉลี่ย ประมาณ 870 บาทถึง 900 บาทต่อวันนะคะ ในส่วนค่าครองชีพที่แตกต่างกันนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันดีเซลนั้นเป็นตัววัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนหลักของราคาสินค้าและบริการต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะพบว่า ประเทศมาเลเซียมีการอุดหนุนราคาน้ำมันทำให้ราคาถูกที่สุดในภูมิภาคนะคะ ตกประมาณลิตรละ 11 บาท เท่านั้นเอง ส่วนประเทศสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่น้ำมันดีเซลราคาสูงที่สุด ซึ่งมันก็สะท้อนกับค่าครองชีพนะคะของสิงคโปร์ ซึ่งประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในอาเซียนอยู่แล้วนะคะ สำหรับประเทศไทยนั้นค่าแรงขั้นต่ำ1วัน เราสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ประมาณ 15 ลิตรนะคะ ต่อมาเรามาดูประเทศอื่นๆนะคะ ว่า เงินค่าแรงของเรา1วันนั้นเราเติมน้ำมันได้กี่ลิตรนะคะ สรุปออกมาคือประเทศสปป.ลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้นเติมได้ น้อยที่สุดเลยก็คือ 4.9 ลิตรนะคะ ส่วนเมียนมานะคะ เมียนมาเติมได้ 8 ลิตร กัมพูชาเติมได้ 11 ลิตรต่อวัน เวียดนามเติมได้ 13.5 ลิตร อินโดนีเซียเติมได้ 14.5 ลิตรนะคะ ประเทศไทยของเราทำงานค่าแรงขั้นต่ำวันหนึ่งนั้น เติมน้ำมันได้ 15 ลิตรนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์เติมน้ำมันได้ 16 ลิตร สิงคโปร์เติมได้ 24 ลิตรนะคะ ส่วนประเทศที่เติมได้มากที่สุดเลยก็คือ อ๋อไม่ใช่ มาเลเซียมากที่สุดเลย 28 ลิตร แต่สิงคโปร์ 24 ลิตรนะคะ โอเค ถูกละ เพราะว่ามาเลเซียน้ำมันถูกนั่นเองนะคะ ก็เมื่อเราได้เทียบกันแล้วนะคะ ระหว่าง ค่าแรงขั้นต่ำกับ ในแต่ละประเทศแล้วก็การไปเติมน้ำมันเนี่ยเราก็รู้แล้วเนอะว่าประเทศแต่ละประเทศนั้นมีการค่าครองชีพสะท้อนกับค่าแรงเป็นอย่างไรนะคะ ท่านที่อยากไปทำงานที่สิงคโปร์นะคะ ก็มีวิธีอยู่นะ ก็ลอง search ดูนะ ทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์จัดหางานของสิงคโปร์ก็มีนะคะ บางที่ก็เขาจะมีเขียนไว้เลยนะคะ บาง job นี่ต้องการคนไทยไปทำงานที่สิงคโปร์ เพราะว่าอาจจะมีหลายอย่างนะคะ เช่นไปเป็น therapist อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นวด therapist อะไรอย่างเงี้ยที่สิงคโปร์ก็ยังต้องการเนาะคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าว่าเราไม่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศก็ไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะเราทำงานในประเทศของเรา ก็เป็นการช่วยกันพัฒนาชาติของเราให้เจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ชาติใดทำงานชาตินั้นก็ดีค่ะ เพราะว่ามันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ช่วยกันพัฒนาชาติ เชื่อว่าวันหนึ่งชาติของเราก็คงจะต้องเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยเนาะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะมีคอมเมนต์อะไรตำหนิติเตียนอย่างไรก็ติได้นะคะ สั่งสอนได้นะคะ เพราะว่าก็ยังเป็นมือใหม่นะสำหรับการทำคลิป ยังไงก็สั่งสอนมาได้นะคะ ติเตียนมาได้นะคะ ยินดีรับฟังค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ